ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาฟังนิยาย Chanel กับเรื่องศิษย์พี่ใหญ่ของข้า ศิษย์น้องหญิง อยู่นี่เจ้าค่ะ จงฟังคำถามนี้ เจ้าค่ะ หลี่ฉางโซ่วสะบัดแขนเสื้อเด็กหญิงตัวน้อยที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นหญ้าริมทะเลสาบก็สะดุ้งตัวสั่นทันที ทันใดนั้นนางก็รีบตั้งสติจดจ่ออยู่กับคำถามที่หลี่ฉางโซ่วกำลังจะเอ่ยออกมา สมมุติว่าฐานพลังวรยุทธ์ของเจ้าถึงขั้นที่เก้าขอบเขตหลอมรวมปราณวิญญาณเทพ ขณะที่เจ้ากำลังบินอยู่ในอากาศ จู่ๆเจ้าพบสถานที่ซึ่งไม่มีใครอื่น แต่มีผู้บำเพ็ญคนหนึ่งซึ่งอยู่ในขั้นที่หกขอบเขตหลอมรวมปราณวิญญาณเทพกำลังข่มเหงผู้บำเพ็ญหญิงที่ขอบเขตหลอมรวมปราณ เจ้าจะทำอย่างไร นี่คือสามทางเลือก ข้อแรกรีบตรงไปสังหารเขาเพราะเจ้าคือตัวแทนแห่งความถูกต้อง ข้อสองขว้างอาวุธเวทจากระยะไกลเพื่อโจมตีคนผู้นั้น ทำลายความสนใจของเขาแล้วจากไปอย่างสงบ ข้อสามทำเหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นหลีกลี้ห่างออกไป หลานลิงเอ๋อกับพริบตาปริบๆดูเหมือนว่าคำถามและทางเลือกเหล่านี้จะไม่ใช่สิ่งที่คนในวัยนางจะเข้าใจได้ หลี่ฉางโซ่วเอ่ยเตือนพร้อมรอยยิ้มว่ามีคำตอบหลายข้อเจ้าเลือกได้เลย ข้อแรก หลานลิงเอ๋อตอบอย่างไม่แน่ใจ หลี่ฉางโซ่วกล่าวอย่างราบเรียบว่าเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าคนผู้นี้ไม่ได้ปกปิดฐานพลังของเขาเอาไว้แต่จงใจเปิดเผยเพียงแค่ขั้นที่หกขอบเขตหลอมรวมปราณวิญญาณเทพ ทั้งที่จริงแล้วเขาเป็นผู้บำเพ็ญชั้นสูงที่ขอบเขตคืนกลับอนัตตา กล่าวโดยทั่วไปผู้ที่กล้าทำเรื่องชั่วร้ายอย่างโจ่งแจ้งเยี่ยงนี้ ย่อมเป็นคนที่ทั้งน่ารังเกียจและไร้ยางอายอีกด้วย แล้วเจ้าจะฝากความหวังไว้กับความซื่อสัตย์ของเขาได้อย่างไร เช่นนั้นก็ข้อสองหลานลิงเอ๋อขมวดคิ้ว ศิษย์น้องหญิงเจ้าต้องไม่ลืมว่าเจ้าก็เป็นผู้บำเพ็ญหญิงด้วย หลี่ฉางโซ่วกล่าวพลางถอนหายใจ หากการสันนิษฐานที่หลากหลายของข้อแรกเป็นจริง เจ้าเดรัจฉานตัวนี้เห็นเจ้าว่ามีรูปโฉมงดงามเพียงใด มียิ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานกว่าเดิมหรอกหรือ เช่นนั้นไม่ใช่ว่าเจ้าเป็นคนพาตนเองเข้าไปเอี่ยวหรือไร แล้วเขาจะไม่ทำร้ายเจ้าไปด้วยอีกคนหรือ หลานลิงเอ๋อพลันหน้าแดงรู้สึกมึนงงและสับสนไปชั่วครู่ ค่อยตอบอย่างเขินอายว่า แต่สิทธิทางเลือกข้อสามไม่ใช่สิ่งที่พวกเราซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญควรทำ ยามที่ข้ายังเด็กมาก ท่านพ่อของข้าบอกว่า ข้ากับพี่น้องของข้าควรยืนหยัดเพื่อลงโทษคนพาลและอภิบาลคนอ่อนแอ ท่านพ่อยังบอกข้าว่าหากทุกคนเลือกที่จะวางเฉยไม่ช่วยเหลือเมื่อพบความอยุติธรรม แล้วครั้งใดที่เหยื่อเป็นพวกเขาเองล่ะ จะไม่ ไม่ใช่ศิษย์น้องหญิงเจ้าต้องจำไว้ว่าหากเจ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สงบและเป็นมิตร เช่นนั้นความคิดเยี่ยงนี้ของเจ้าย่อมถูกต้องอย่างแน่นอน แต่ยุคบรรพกาลนั้นหาได้สงบสุขไม่ ผู้บำเพ็ญชั้นสูงมากมายนับไม่ถ้วนอยู่โดยรอบ เหล่าผู้บำเพ็ญมักจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาวุธเวทหรือรากวิญญาณ ผู้บำเพ็ญส่วนใหญ่ที่รอดชีวิตมาได้นั้นล้วนโหดเหี้ยมเป็นส่วนมาก หลี่ฉางโซ่วจ้องมองดูพื้นผิวของทะเลสาบโดยเอามือไพล่ไว้ข้างหลังแล้วถอนหายใจ เป็นเรื่องยากสำหรับผู้ที่จิตใจดีมีคุณธรรมและกล้าหาญจะมีชีวิตอยู่รอดได้ในโลกนี้ สิ่งเดียวที่เราควรต้องทำคือป้องกันตัวเองจากการทำความชั่ว แต่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปหยุดยั้งไม่ให้ผู้อื่นกระทำการเช่นนั้น แทนที่จะเป็นผู้กล้าเมื่อยังแข็งแกร่งไม่พอย่อมดีกว่าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปรอจนกว่าเจ้าจะขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดและกลายเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆจากนั้นก็จะสามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมสำหรับการดำรงชีวิตของผู้อ่อนแอในโลกบรรพกาลได้ เช่นนั้นแล้วเจ้าเข้าใจหรือไม่ เจ้าค่ะ หลานลิงเอ๋อพยักหน้าหองนึกของงักยืนยันอย่างหนักแน่นพร้อมด้วยดวงตาเจิดจ้า ในขณะนั้นศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งสองล้วนไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีควันสีเขียวจางๆลอยออกมาจากกระท่อมที่อยู่ไม่ไกลและล่องลอยไปอยู่ทางด้านหลังของพวกเขาเงียบๆหลี่ฉางโซ่วกล่าวเสียงเข้มว่าศิษย์น้องหญิง ข้าจะให้โอกาสเจ้าเลือกอีกครั้งจงกล่าวคำตอบของเจ้าออกมาดังๆอย่างเต็มใจและหนักแน่น หากเจ้าเห็นผู้บำเพ็ญชายจะรังแกผู้บำเพ็ญหญิงเจ้าจะทำอย่างไร ยามนี้ดวงตาของหลันลิงเอ๋อเปล่งประกายสว่างจ้าแม้เสียงของนางจะไม่ดังมากนักแต่ก็ฟังดูหนักแน่นเป็นพิเศษทางเลือกข้อที่สามแซงทำเป็นไม่เห็นมัน แล้วหลีกหนีไปถูกต้องหลี่ฉางโซ่วอดไม่ได้ต้องยกนิ้วโป้งให้ศิษย์น้องหญิงของเขาด้วยความรู้สึกประทับใจกับคำตอบของนางเล็กน้อยหลี่ฉางโซ่วบรรลุผลเช่นนี้ได้ด้วยบทเรียนเพียงสองวันเท่านั้นหากเป็นเยี่ยงนี้ต่อไปภายในเวลาอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเขาย่อมไม่ต้องห่วงว่าศิษย์น้องหญิงของเขาจะสร้างปัญหาและพัวพันมาถึงตัวเขาด้วย การมีศิษย์น้องหญิงผู้หนึ่งที่รู้วิธีเก็บตัวไม่ให้สะดุดตาเพื่อความอยู่รอดนั้นจริงๆแล้วช่าง ทันใดนั้นก็มีลมหนาวพัดมาจากทางด้านหลังของเขาแล้วทั้งสองศิษย์พี่ศิษย์น้องก็ต้องขนลุกชันขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียงแหบชราเย็นเยือกดังมาจากทางด้านหลังของพวกเขา หลี่ฉางโซ่วกึกกึกกึกนั่นคือเสียงฟันกระทบกันของหลานหลิงเอ๋อ มุมปากของหลี่ฉางโซ่วกระตุกเขาหันกลับไปมองแล้วรีบปรับเป็นใบหน้ายิ้มแย้มทันที ท่านอาจารย์ ท่านออกจากการปิดด่านฝึกบำเพ็ญแล้วหรือวันนี้ท่านจะเริ่มสอนบทเรียนให้ศิษย์น้องหญิงหรือขอรับท่านอาจารย์ ถ้ามีอะไรจะพูดก็คุยกันได้เอ๋ท่านอาจารย์เหตุใดท่านถึงเอาแส้หางม้าของท่านออกมาขอรับอย่างไรข้าก็ยังเป็นศิษย์สายตรงคนแรกของท่าน ท่านไม่อาจทำร้ายศิษย์คนโตเมื่อท่านพบศิษย์น้องแล้วนะขอรับท่านอาจารย์ ไอ้สารเลวเครายาวและเส้นผมของนักพรตเต่าชราปลิวไปรอบๆในอากาศดวงตาของเขาเบิกกว้างขณะยกแส้หางม้าขึ้นมาหมายจะใช้มันฟาดหลี่ฉางโซ่ว เจ้ามันไอ้ขี้ขลาดแล้วยังกล้ามาสั่งสอนศิษย์น้องของเจ้าเช่นนั้นอีกได้อย่างไรกัน ในฐานะอาจารย์ของเจ้าวันนี้ข้าต้องสั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึกให้จงได้ เสียแต่ว่าเมื่อแส้หางม้าฟาดลงมาร่างของหลี่ฉางโซ่วก็ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเขียวครามและเขาก็ไปปรากฏกายขึ้นที่อีกด้านหนึ่งของต้นหลิวทันทีก่อนจะขอความเมตตาจากท่านอาจารย์ของเขาอีกครั้ง เจ้ายังกล้าหนีด้วยเวทหลีกรุกเร้นกายอีกหรือ สมควรฟาดให้หนักจริงๆ ฉีหยวนยิ่งบันดาลโทสะมากขึ้นถือแส้หางม้าของเขาไล่ตามหลี่ฉางโซ่วไปอย่างเกรี้ยวกราด ร่างของหลี่ฉางโซ่วก็กระโดดลอยถอยออกไปทางด้านหลังเพื่อหลีกเลี่ยงการไล่ล่าของอาจารย์อย่างต่อเนื่องทันใดนั้นฉีหยวนเริ่มร่ายเวทแส้หางม้าของเขาขยายยาวออกไปอย่างบ้าคลั่งมีเงามืดเกิดขึ้นในท้องฟ้าจากแส้ที่กวาดออกไปแต่หลี่ฉางโซ่วก็เคลื่อนกายพลิ้วไหวได้ดุจปลาหนีชิวที่สามารถหาช่องโหว่หลบลอดผ่านไปได้ตลอดเวลา ท่านอาจารย์โปรดระงับโทสะด้วยขอรับที่ข้าทำไปทั้งหมดนั้นก็เพื่อผลประโยชน์ของศิษย์น้องหญิงเท่านั้นขอรับ สำนักตู้เซียนของเราเป็นสำนักของผู้บำเพ็ญมนุษย์ซึ่งเป็นหนึ่งในสามสำนักเซียน แล้วเหตุใดเราถึงต้องมีคนเช่นเจ้าที่เต็มไปด้วยความคิดนอกรีตและชั่วร้ายอยู่ในสำนักของเราด้วย ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นเพราะสายตาเฉียบแหลมของท่านอาจารย์ในการมองหาอัจฉริยะขอรับ เฮ้อ วันนี้ข้าจะเตะเจ้าออกไปจากสำนักของเราให้ได้ สำนักของเราจะได้สะอาดขึ้นวัก เจ้ามันกวนโทสะข้าจริงๆ ท่านอาจารย์เวลาท่านโกรธแล้วดูไม่ดีเลยขอรับ และภายใต้ร่มเงาของต้นหลิวนั้นหลันหลิงเอ๋อซึ่งเดิมทีรู้สึกเป็นกังวลยิ่งนักเมื่อเห็นท่านอาจารย์กำลังไล่หวดศิษย์พี่ของนาง ทว่าหลังจากนั้นนางก็ค่อยๆระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเพราะพฤติกรรมตลกของท่านอาจารย์และศิษย์พี่ของนาง หลานหลิงเอ๋อรู้ว่าท่านอาจารย์ไม่ได้คิดจะลงโทษศิษย์พี่ของนางอย่างโหดร้ายจริงๆเนื่องจากหลี่ฉางโซ่วยังสามารถหลบหนีไปได้อย่างง่ายดาย หลังจากไล่ล่ากันไปได้สักพักหนึ่งก็ดูเหมือนว่าศิษย์พี่ของนางจะลื่นไถลแล้วล้มลงไปกับพื้นและทันใดนั้นท่านอาจารย์ก็รีบกระโดดเข้าไปแล้วตรึงเขาไว้กับพื้นทันทีจากนั้นก็ใช้แส้หางม้าหวดก้นของศิษย์พี่อย่างดุเดือดจนเกิดเสียงเป็นจังหวะในระหว่างนั้น ไม่นานหลังจากนั้นฉีหยวนเสร็จสิ้นการลงโทษศิษย์คนโตของเขาอย่างหนำใจเขาลุกขึ้นแล้วจัดชุดคลุมเต่าที่ยับย่นยุ่งเหยิงของเขาให้ดูเรียบร้อยขึ้นก่อนจะตวาดใส่ศิษย์ผู้น่าสงสารซึ่งยังคงนอนพงาบอยู่บนพื้นสมควรต่อการกระทำของเจ้าแล้วนับจากนี้ไปเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้สอนเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตนในภายภาคหน้าของศิษย์น้องหญิงของเจ้า รีบไปสร้างกระท่อมมุงจากของนางให้เสร็จเดี๋ยวนี้ ขอรับศิษย์น้อมรับคำสั่งอาจารย์หลิงเอ๋อมานี่สิอาจารย์จะสอนเจ้าเอง แล้วจงลืมหลักการวิปริตที่ศิษย์พี่สั่งสอนเจ้าไปให้หมดสิ้น เจ้าค่ะหลิงเอ๋อส่งเสียงตอบกลับแผ่วเบานางมองดูบั้นท้ายบวมเป่งของศิษย์พี่ที่อยู่ภายใต้เสื้อคลุมของเขาอย่างเป็นห่วงจากนั้นก็เหลือบเห็นมือขวาซึ่งซ่อนอยู่ในแขนเสื้อของเขา มือขวากำลังโบกเบาๆให้นางแล้วยกนิ้วโป้งให้นาง เมื่อเห็นเช่นนั้นหลันหลิงเอ๋อจึงเบาใจขึ้นเมื่อเห็นว่าศิษย์พี่นอนอยู่บนพื้นหญ้าในสภาพน่าอนาถเพียงใดนางก็ก้มศีรษะลงไปหัวเราะคิกคักก่อนจะรีบตามอาจารย์ที่เดินจากไปก่อนหน้านาง ก้าวเดินของนางค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นวิ่ง หลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่วก็ถอนหายใจเบาๆขณะที่เขายังนอนอยู่ที่นั่นทันใดนั้นก็มีก้อนเมฆขาวลอยมาหาเขาและโอบอุ้มเขาขึ้นไป อาจารย์จัดหนักเต็มที่จริงๆหลี่ฉางโซ่วสัมผัสบั้นท้ายของเขาพลางซูดปากเบาๆก่อนจะถอนหายใจออกมาอีกครั้ง หากรู้ว่าอาจารย์จะตีเขาจริงๆหลี่ฉางโซ่วจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองถูกจับได้อย่างแน่นอน ไม่สิเขาไม่อาจทำเช่นนั้นได้เขาต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีของอาจารย์ด้วยเพราะท้ายที่สุดแล้วความหวังของอาจารย์ที่จะทะยานสู่เซียนก็เบาบางลงในขณะที่ท่านต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลดังนั้นมันจึงเป็นงานหนักอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาจากวิชาเวทที่อาจารย์ใช้เมื่อครู่ก่อนนี้เขาพบว่าภายนอกอาจดูแข็งแกร่งแต่ที่จริงแล้วภายในอ่อนแอการเล็งเป้ามาที่เขาด้วยพลังลมปราณนั้นยังไม่ต่อเนื่องซึ่งเห็นได้ชัดว่าอาจารย์รีบร้อนเร่งเพิ่มพูนขอบเขตพลังของเขามากเกินไป แต่ไม่เป็นไรหลี่ฉางโซ่วจะต้องคิดหาวิธีเพิ่มโอกาสให้อาจารย์ข้ามผ่านทันสวรรค์ไปให้ได้หลี่ฉางโซ่วเกาศีรษะของเขาพลางครุ่นคิดอย่างหนักในขณะที่นอนราบไปกับก้อนเมฆที่ค่อยๆล่องลอยไปยังกระท่อมมุงจากหลังที่สามซึ่งเกือบจะสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ราตรีนี้หลานหลิงเอ๋อนอนอยู่ในกระท่อมมุงจากที่ศิษย์พี่ของนางเพิ่งสร้างขึ้นมาให้ นางรู้สึกถึงความนุ่มนวลของฟางที่อยู่ใต้ร่างในขณะที่พลิกกายไปมาอีกครั้งเพราะนอนไม่หลับ ช่วงสองสามวันมานี้ทุกอย่างล้วนดุจดั่งความฝัน ปีนี้ในวัยเก้าขวบของนางหลานลิงเอ๋อได้ไปเที่ยวตลาดกับมารดา นั่นคือยามที่นางได้พบกับเซียนชราผู้หนึ่งและได้รับการยอมรับให้เป็นศิษย์ของเขา แม้บิดามารดาจะไม่เต็มใจแยกจากกับนาง แต่นี่ก็ต้องนับว่าเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขา หากนางสามารถฝึกฝนได้สำเร็จตระกูลของนางย่อมจะได้รับประโยชน์จากความรุ่งโรจน์ของนาง ดังนั้นหลังจากพิธีกราบไหว้อาจารย์ที่บ้าน นางก็ได้ติดตามอาจารย์มายังสำนักตู้เซียนในฐานะศิษย์ของเขาอย่างเป็นทางการ พร้อมคำแนะนำมากมายจากมารดา แล้วที่แห่งนี้นางก็ได้พบกับศิษย์พี่ผู้ที่ดูออกจะแปลกประหลาดอยู่สักหน่อย ศิษย์พี่ของนางมีความคิดเห็นมากมายที่ฟังดูสมเหตุสมผลยิ่งเมื่อได้ฟังครั้งแรก ทว่าเมื่อใคร่ครวญให้ลึกซึ้งอีกครั้งก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกต้องอยู่บ้าง อาจารย์เตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าศิษย์พี่เป็นคนแปลกประหลาด และไม่ให้เรียนรู้หลักการใช้ชีวิตจากเขา แต่ข้ากลับรู้สึกว่าศิษย์พี่เป็นผู้บำเพ็ญที่ทรงพลังอย่างมาก บนภูเขาไม่ได้มีมารยาทพิธีการและกฎเกณฑ์มากนัก ทั้งขุนเขาและทะเลสาบล้วนเต็มไปด้วยอาหารเลิศรส ส่วนการฝึกบำเพ็ญเต่าก็ค่อนข้างน่าสนใจ อย่างน้อยชีวิตก็ไม่น่าเบื่ออย่างที่เคยคิดเอาไว้ก่อนมาที่นี่ แน่นอนว่าสิ่งที่มีความสุขที่สุดคือได้กินไก่ย่างของศิษย์พี่ ให้อาหารปลาด้วยกันเดินเล่นบนภูเขาด้วยกันหาของอร่อยๆในป่ามาเติมจนเต็มท้องก่อนที่จะนั่งเงียบๆอยู่ริมทะเลสาบสักพักและฟังศิษย์พี่แบ่งปันความคิดนอกรีตของเขาเหล่านั้น แล้ววันข้างหน้าจะเป็นเช่นนี้หรือไม่ หลานลิงเอ๋อนอนซุกกายอยู่ในผ้าห่มที่ทำขึ้นด้วยวัสดุที่ไม่รู้จักในขณะที่ถอนหายใจออกมาเบาๆแล้วหันหน้าไปทางหน้าต่าง ทว่าจู่ๆนางก็รู้สึกเหมือนเห็นเงาร่างหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้า นางลืมดวงตาที่ปรือสลึมสลือขึ้นมาเล็กน้อย และตื่นเต็มตาขึ้นมาทันทีด้วยความตกใจ ร่างเล็กกระทัดรัดของนางพลันสั่นสะท้านอย่างมิอาจควบคุมได้ นอกหน้าต่างนั้นหลี่ฉางโซ่วกำลังนอนอยู่บนก้อนเมฆสีขาวและโบกมือไหวๆให้นางเบาๆ บทเรียนยามราตรีสาวน้อย หือหลิงเอ๋อกับพริบตาปริบๆจากนั้นก็ซุกตัวอยู่ในผ้าห่มแล้วพยักหน้าเบาๆ อืม ต่อไปจงฟังคำถามที่สอง เออ ศิษย์พี่เป็นคนแปลกประหลาดจริงๆ ดังนั้นสิบปีต่อมา ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องมาฟังนิยาย Chanel ด้วยนะครับ